ประวัติของสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา หลังจากที่สงครามครูเสดอันยาวนานร่วม สามร้อย ปีสิ้นสุดลง ยุโรปก็เข้าสู่สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา โดยที่แรกความรู้ทางศิลปวิทยาการของกรีกและโรมันได้ถูกนำเข้าผ่านทางเอกสาร และหนังสือที่นักวิชาการมุสลิมในโลกอาหรับได้แปลไว้ เช่น ปรัชญาของอริสโตเติลและคณิตศาสตร์ของกรีก ต่างๆ อันเป็นความรู้และสมบัติทางวัฒนธรรมที่ตกทอดมาจากอารยธรรมกรีก โรมัน ออกมาเผยแพร่เพื่อต่อสังคมยุโรปในวงกว้าง และเนื่องจากในขณะนั้นเทคโนโลยีการตีพิมพ์ และการพิมพ์แบบตัวเรียงเพิ่งได้การประดิษฐ์ขึ้นโดยกูเทนเบิร์กในยุคยุโรป ศิลปวิทยาการในสมัยคลาสสิกจึงแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ยุโรปได้นำศิลปวิทยาการที่ได้รับการเผยแพร่ใหม่เหล่านี้มาสอนในมหาวิทยาลัย จนมาปรับปรุงดัดแปลงให้มีความเจริญก้าวหน้าในด้านวัฒนธรรมต่างๆ
สาเหตุและความเป็นมาของการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ การขยายตัวทางการค้าทำให้พ่อค้าชาวยุโรปและบรรดาผู้ครองนครในนครอิตาลีมีความมั่งคั่งขึ้น เช่น เมืองฟลอเรนซ์ เมืองมิลาน หันมาสนใจศิลปวิทยาการความเจริญด้านต่างๆ ประกอบกับที่ตั้งของนครรัฐในอิตาลีเป็นศูนย์กลางของจักรวรรดิโรมันตะวันตก ทำให้นักปราชญ์และศิลปินต่างๆในอิตาลีให้ความสนใจศิลปะและวิทยาการของโรมัน ความเจริญทางเศรษฐกิจและการเกิดรัฐชาติในปลายยุคกลางทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายด้าน ทั้งด้านองค์ประกอบทางการเมือง องค์กรทางเศรษฐกิจ ซึ่งต้องได้รับความรู้ความสามารถมาบริหารจัดการ แต่การศึกษาแบบเดิมเน้นปรัชญาทางศาสนาและสังคมในระบบฟิวดัล ฟิวดัล จึงไม่สามารถตอบสนองความต้องการของสังคมได้ ดังนั้นนักปราชญ์สาขาต่างๆจึงหันมาศึกษาอารยธรรมกรีกและโรมัน เช่น นักกฎหมายศึกษากฎหมายโรมันโบราณเพื่อนำมาใช้พิพากษาคดีทางการค้า นักรัฐศาสตร์ศึกษาตำราทางการเมืองเพื่อนำมาใช้ในการทูต รวมทั้งนักประวัติศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ นักคณิตศาสตร์ ก็ค้นคว้าหาความจริงและสนใจอารยธรรมกรีกโรมันเช่นกัน ทัศนคติของชาวยุโรปในช่วงปลายสมัยกลางต่อการดำเนินชีวิตเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เคร่งครัดต่อคำสั่งของศาสนาคริสต์ มุ่งแสวงหาความสุขในโลกหน้า ใฝ่ใจที่จะหาทางพ้นจากบาป และปฏิบัติทุกอย่างเพื่อเสริมสร้างกุศลให้แก่ตนเอง ได้เปลี่ยนแปลงมาเป็นการมองโลกในแง่ดี และเบื่อหน่ายกับระเบียบสังคมที่เข้มงวดกวดขันของคริสตจักร รวมทั้งมีอคติต่อการกระทำมิชอบของพวกพระ จึงหันจึงหันไปสนใจผลงานสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆของมนุษย์ และเห็นว่ามนุษย์สามารถพัฒนาชีวิตตนเองได้ และมีคุณค่าขึ้นได้ ซึ่งแนวคิดดังกล่าวเป็นแนวคิดแบบมนุษยนิยม ที่สนใจโลกปัจจุบันมากกว่าทางมุ่งหน้าสู่สวรรค์ ดังเช่นเคยการล่มสลายของจักรวรรดิไบเซนไทน์หรือจักรวรรดิโรมันตะวันออก เพราะถูกพวกมุสลิมเติร์กยึดครองในคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ทำให้วิทยาศาสตร์แขนงต่างๆ ที่จักรวรรดิไบเซนไทน์สืบทอดไว้หลั่งไหลคืนสู่ยุโรปตะวันตก
ความเจริญในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ การฟื้นฟูศิลปวิทยาการ เป็นการศึกษาอารยธรรมกรีกโรมันทั้งด้านวรรณกรรม ประวัติศาสตร์ ศิลปกรรม และวิทยาการต่างๆ โดยให้ความสำคัญของมนุษย์กับการดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบันเรียกว่ามนุษยนิยม นักมนุษยนิยมที่กระตุ้นจินตนาการของชาวยุโรปให้มาสนใจงานวรรณคดีและปรัชญา คือ บิดาแห่งมนุษยนิยม หรือรู้จักกันในนามว่า ฟรานซิสโก เพทาร์ก หรือรู้จักในชื่อภาษาอังกฤษว่า เพตราร์ก เป็นกวีและนักวิชาการอิตาลีหนึ่งในบรรดานักวิชาการในช่วงแรกๆของสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา จากผลงานของเพตราร์กได้สร้างรูปแบบของภาษาอิตาลีในปัจจุบันขึ้นเมื่อคริสตศตวรรษที่ สิบหก เพตราร์กได้ชื่อว่าเป็นผู้คิดค้นประดิษฐ์ซอนเน็ต งานกวีซอนเน็ตของเขาได้รับการยกย่องและเป็นที่รู้จักทั่วยุโรป ยกตัวอย่างผลงานที่สำคัญ ไมเคิลแองเจโล บูโอนาโรตี เป็นศิลปินที่มีผลงานด้านจิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรมที่สำคัญมากมาย และผลงานที่สำคัญคือ รูปปั้นเดวิด รูปปั้นเดวิดเป็นชายเปลือยกาย และปิเอตา ปิเอตาเป็นรูปสลักพระมารดากำลังประคองพระเยซู และไมเคิลแองเจโลยังมีผลงานอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผลงานจิตรกรรมฝาผนังของโบสถ์ซิสติน เลโอนาร์โด ดาวินชี เป็นศิลปินที่มีผลงานเป็นเลิศในสาขาต่างๆ ภาพเขียนที่มีชื่อเสียงคือภาพอาหารมื้อสุดท้าย The Last Supper ซึ่งเป็นภาพพระเยซูกับสาวกนั่งที่โต๊ะอาหาร ก่อนที่พระเยซูจะถูกนำไปตรึงกับไม้กางเขน และอีกหนึ่งผลงานที่มีชื่อเสียงมากเลยก็คือ ภาพวาดโมนาลิซา เป็นภาพหญิงสาวที่มีรอยยิ้มปริศนากับบรรยากาศของธรรมชาติ
ผลการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ศิลปกรรม ศิลปกรรม และวิทยาการต่างๆ ได้เจริญก้าวหน้ามากขึ้น ความสนใจในโลกปัจจุบัน ในสมัยศิลปวิทยาการ ชาวยุโรปยังนับถือศรัทธาในพระเจ้า แต่ได้รับอิทธิพลจากแนวคิดมนุษยนิยม ทำให้ชาวยุโรปมีแนวคิดการดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบันให้ดีและสร้างสิ่งต่างๆเพื่อความสุขความมั่นคงแก่ตน ความต้องการและแสวงหาความรู้ การที่มนุษย์ต้องการหาความรู้ และความสะดวกสบายให้แก่ชีวิต ทำให้ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ ผลงานและวิทยาการต่างๆ ดังนั้นมนุษย์ในสมัยฟื้นฟูวิทยาการ จึงมีการส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษา การคิดค้น และการทดลอง การวิเคราะห์ การวิจารณ์ อย่างมีเหตุผล เป็นผลให้วิทยาการด้านต่างๆ พัฒนามากขึ้น สภาพสังคมในมนุษย์สมัยนี้คือตื่นตัวในการหาความจริงในโลก ทำให้มนุษย์ต้องแสวงหาความรู้ สำรวจดินแดนต่างๆ อันส่งไปการปฏิรูปศาสนา การสำรวจทางทะเล และการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ในเวลาต่อมา